ยินดีต้อนรับสู่ช่องบุ๊กมาแล้วครับนะครับ ตอนนี้เราอยู่เพชรเกษม ยี่สิบแปด นะครับ เราจะพาไปดูวัด ห้า วัดในซอยนี้นะครับ ซอยเพชรเกษม ยี่สิบแปด เชื่อมกับเพชรเกษม ยี่สิบ นะครับ มี ห้า วัดนะครับ วัดแรกวัดยางนะครับ วัดที่สองวัดโบสถ์อินทสารเพชรนะครับ วัดที่สามวัดคูหาสวรรค์นะครับ แล้วก็วัดที่สี่ทองสารางามนะครับ วัดทองสารางามนะครับ วัดที่ห้าก็เป็นวัดกำแพงบางจากนะครับ ใครอยากรู้ว่าวัดกำแพงบางจากสวยงามยังไง ให้ไปดูที่ อี พี ห้าเก้า นะครับ แรลลี่วัดไทยนะครับ และถ้าใครอยากรู้ว่าวัดโบสถ์อินทสารเพชรสวยยังไงให้ไปดูที่ อี พี หกสอง นะครับ และถ้าใครอยากรู้ว่าวัดคูหาสวรรค์สวยยังไงให้ดูที่ อี พี หกหนึ่ง นะครับ มีลงไว้นะครับ วัดที่เปิดโบสถ์นะครับ เราก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วัดยางกับวัดทองสารงามไม่ได้เปิดโบสถ์เลยไม่ได้ถ่ายดูนะครับ นี่นะครับ เราตรงมานะครับ เลี้ยวขวาตามทางเลยครับ นี่มีทางบอกเลยนะครับ ป้ายบอกเลยครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ นี่เรามาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ลัดเลาะมันจะรวดเร็วกว่านะครับ คลิปนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ แล้วก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เราเข้ามาถึงครึ่งทางนะครับ ถ้ายังไม่ถึงทางแยกเราไม่ต้องเลี้ยวนะครับ ตรงไปนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวแยกมันจะค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ เป็นแยกยี่สิบแปดนี่แยกหนึ่งไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ผมมาตอนเย็นแล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณห้าโมงนะครับ แดดยังมีอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ขี่มือเดียวก็จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าอีกมือนึงถือกล้องนะครับ ขี่เร็ว กล้องหล่นมือได้ครับ เพราะว่าถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ใครอยากมาไหว้มาได้เลยนะครับ ที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยนะครับ ซอยนี้ยี่สิบแปดเชื่อมกับยี่สิบนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ถึงนะครับ เราขับมาจนเรางงนะครับ ว่าถึงหรือยังนะครับ จอดนิดนึงนะครับ เพราะว่ากล้องเดี๋ยวมันจะหล่นนะครับ เราไปต่อเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้มีรถใหญ่สวนไปแล้วก็ให้รถไปก่อนนะครับ ขับจนงงนะครับว่านี่นะครับ บางทีใครไม่ชำนาญทางยังหลงนะครับ นี่ผมเคยมานะครับ จะเข้าซอยนะครับ ซอยที่มอเตอร์ไซค์ออกมานะครับ นี่นะครับ จุดสังเกตเป็นซอยใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับ ใครเปิดนั่นได้นะครับ จี พี เอส ได้นะครับ นี่นะครับ ขับมานะครับ ถ้ามาถูกนะครับ ในซอยจะมีสะพานนะครับ จะเจอสะพานก่อนนะครับ ลงไปสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายจะเจอวัดยางก่อนนะครับ นี่เราขี่มาเรื่อยๆนะ ขี่มานะครับ นั่นนะครับเห็นสะพานแล้วนะครับแปลว่ามาถูกทางแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับนี่มีบ้านเรือนไทยทางขวามือนะครับ แล้วก็เป็นบ้านคนนะครับเราขี่มาเรื่อยๆนะครับมีรถสวนไปตลอดทางครับไม่ต้องห่วงครับ มีรถยนต์ก็มานะครับ นี่นะครับ สะพานใหญ่อยู่นะครับ แต่รถยนต์ขึ้นได้ทีละคันนะครับ นี่เรามาถึงสะพานทางแยกแล้วนะครับ เราเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะครับเพราะถ้าขึ้นสะพานไปจะไปอีกวัดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นวัดยางครับ นี่นะครับวัดยางบางจากนะครับ เข้าไปนะครับ โชคดีวันที่ผมมานี่โบสถ์เปิดนะครับแต่เหมือนเขาเตรียมพื้นที่เพื่อ วันวันเทศกาลอะไรสักหนึ่งอย่างหนึ่งงานนะครับนี่เราเข้าไปดูกันนะครับ ใครอยู่ใกล้แถวนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับแนะนำให้มาไหว้ได้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ ห้าวัดในซอยเดียวหายากมากนะครับ แสดงว่าเมื่อก่อนต้องเป็นแหล่งที่เจริญมากนะครับ เพราะว่าความเจริญวัดได้จากวัดนะครับเพราะการศึกษาอยู่ที่วัดนะครับเมื่อก่อนนะครับ สมัยอยุธยาเลยนะครับ นี่นะครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่โบสถ์วัดยางนะครับ บางจากนะครับ ข้างหน้ามี ยักษ์เฝ้าประตูด้วยนะครับนี่เราถึงวัดยางนะครับ เดี๋ยวถ่ายดูโบสถ์นะครับนี่ในวันนี้โบสถ์เปิดนะครับ โบสถ์กับวิหารจะอยู่เต้นนะครับเรามาถึงแล้วนะครับ ไม่บอกดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่อื่นครับ เห็นถึงวัดยางพามาถึงวัดยางนะครับใครอยากรู้วัดยางมีอะไร มาได้เลยนะครับ นี่นะครับออกมาทางเดิมนะครับ ดูรถก่อนนะครับแล้วก็เลี้ยวขวากลับไปตรงสะพานเมื่อกี้ครับ แล้วก็ตรงไปก็จะไปวัดโบสถ์อินทสารเพชร กับวัดคูหาสวรรค์นะครับ ไอ้สองวัดนี้จะอยู่ที่ อี พี หกหนึ่ง กับ อี พี หกสอง นะครับ แรลลี่วัดไทยนะครับใครไม่เคยดูนะครับให้แนะนำให้ไปดูด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยากดูและอยากมานะนี่เป็นการแนะนำเส้นทางนะครับ ถ้าใครชอบเดี๋ยวผมจะแนะนำเส้นทางวัดที่ไป ค่อนข้างยากให้ดูนะครับ มีหนึ่งวัดนะครับที่ผมมีในใจก็คือวัดแดงธรรมชาตินะครับ ถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ วัดไซมาใต้นะครับถ้ามีโอกาสจะมาถ่ายให้ดูนะครับ จะมาลงให้นะครับถ่ายแล้วมาลงให้นะ นี่ทางค่อนข้างขรุขระนะครับใครขี่มาอย่าใช้ความเร็วมากนะครับ คือ ตูดมีระบมแน่ครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา นี่ครับทางขรุขระมาก กลับไปเล่นไปนะครับ กล้องสั่นไปไม่ใช่ ปวดปัสสาวะเลยทั้งนั้นนะครับ พื้นมันขรุขระนะครับนี่นะครับรถสวนกันนะต้องระวังหน่อยนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ นี่นะครับ ตรงไปเลยนะครับ ตามทางนะครับมีวัด โบสถ์อินทสาราเพชรจะถึงก่อนวัดคูหาสวรรค์นะครับ มีวัดที่สองนะครับคลิปนี้ใช้เวลานิดนึงครับ แต่สนุกครับใครขับมาสนุกครับห้าวัด ในซอยเดียวนะครับ ผู้คนก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ขนาดห้าโมงกว่าจะหกโมงนะครับ แดดยังไม่ล่มเลยครับ นี่ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยนะครับ ใครอยากแนะนำอะไรก็บอกกันได้เลยนะครับ นี่นะครับถึงประตูโบสถ์นี้ไม่ต้องตรงไปทางซ้ายนะให้ตรงไปทางขวานะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเข้าวัด โบสถ์อินทสารเพชรก่อนนะครับ ที่มีความหมายว่า สารจากพระอินทร์สู่โบสถ์นะครับ นี่นะครับเห็นวัดอยู่ลำไรตรงนี้ครับทางซ้ายมือนี้ครับ นี่นะครับ เป็นวัดเล็กนะครับนี่นะครับ เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วครับ นี่ครับ ซ้ายมือนี่ครับวัดโบสถ์อินทสารเพชรนะครับ เป็น พระอุโบสถเล็กนะครับแต่พระประธานองค์ใหญ่นะครับเราก็เลี้ยวกลับรถทางเมื่อกี้นะครับ ไปต่อนะครับ วัดคูหาสวรรค์นะครับ นี่นะครับ ป้ายบอกตรงนี้จะชัดชัดนะครับสองวัดนี้ แต่ทางเข้าก่อนจะถึงแยกนี้จะงงนิดนึงนะครับถ้าใครไม่เคยมานะครับแนะนำว่าอย่าขับเร็วนะครับ พอเลี้ยวขวาจากแยกถนนใหญ่ให้ให้ค่อยๆตรงมาเรื่อยๆนะครับ จะไม่งงนะครับแต่ถ้าใครขับเร็วจะเลยนะครับเลยไปเพชรเกษมยี่สิบนะครับเพราะตรงนี้มันทะลุออกกันได้เรื่อยๆนะครับ ระวังคนหน่อยนะครับขับมานะครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายนี่ก็ถึงแล้วนะครับ ตรงเข้าไปนะครับ เราเห็นกำแพงวัดอยู่ด้านซ้ายแล้วนะครับ นี่นะครับกำแพงวัด คูหาสวรรค์นะครับ อยากรู้ว่ามีอะไร อย่าลืมไปดูที่แรลลี่วัดไทย อี พี หกหนึ่งนะครับเลี้ยวซ้ายทีนึงก็ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ วัดคูหาสวรรค์นะครับ นี่นะครับโบสถ์ถึงแล้วนะครับนี่โบสถ์อยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ทางซ้ายมือนี่เลยครับ นี่นะครับ ข้างๆเป็นตลาดน้ำนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายดูนะครับ เรากลับทางเดิมนะครับนี่ออกเราออกมาแล้วนะครับออกมาซอยเมื่อกี้ที่เราเลี้ยวเข้าไปนะครับ เพื่อจะไปวัดทอง ศาลางามกับวัดกำแพงบางจากนะครับ อันนี้เราจะไปทางเพชรเกษมยี่สิบนะครับเพราะมันเชื่อมกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แนะนำว่า ใครมาในซอยนี้ให้ใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับ ซอยมันเล็กแต่รถสวนกันนะครับนี่นะครับ วิ่งไปเจอแต่รถใหญ่นะครับ นี่นะครับรถเล็กก็มีนะครับสวนกันตลอดนะครับ ให้ขับระวังระวังอย่าใจร้อนนะครับ ไปแล้วครับ ข้างหน้ามีรถนำทางนะครับ ไปครับ ต่อเลยครับ นี่นะครับ ขับระวังนะครับจะถึงแล้วนะครับ วัดทองสารางามจะหาง่ายนะครับวัดกำแพงบางจากก็หาง่ายนะครับ นี่นะครับกลับตรงไปนิดเดียวตามทางก็ถึงแล้วนะ นี่ครับเลี้ยวซ้ายเจอวัดทองสารางามเลยครับ วัดนี้จะมีงานวัด บ่อยอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับหาง่ายครับ ถึงแล้วครับวัดทองสารางาม นี่นะครับโบสถ์อยู่ทางซ้ายมือนี่เลยครับ เหมือนวันนี้โบสถ์จะเปิดนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาวันนี้โบสถ์เปิดหมดเลยครับเนี่ย ประตูโบสถ์เปิดแต่ไม่ได้ขึ้นไปไหว้นะครับเพราะว่าหกโมงแล้วนะครับ ไปต่อแล้ว ออกจากวัดกำแพงบางจากวัดทองสารงามเมื่อกี้นะครับ เลี้ยวมานิดนึงนะครับก็จะเจอวัดกำแพงบางจากเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายนี่ครับถึงแล้วนะครับ เป็นวัดสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นการนำทางพามาเที่ยววัดนะครับ ตอนแรกผมมาก็งงครับว่าเฮ้ยแต่ละวัดอยู่ยังไง วันนี้ก็เลย นำทางมาให้ดูเลยครับเผื่อใครมาเที่ยวแล้วดู จี พี เอส แล้วงงนะครับ นี่นะครับพามาดูแล้วครับใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่ครับถึงแล้วครับวัดกำแพงบางจากนะครับ แล้วตรงข้ามเป็นตลาดน้ำนะครับ นี่นะครับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ใครอยากให้ทำอะไรลองแนะนำมาได้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ